สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิลาจะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2564 คนที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ 15 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน หรือคนที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ คนราศีพฤษภนะคะ มีดาวการงานมาทับที่ตัวเองมาเป็นเวลาตั้งแต่เกือบปีแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่กันยาปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะคะ ช่วงทุกวันนี้ก็จะวุ่นวุ่นเรื่องงานนั่นแหละค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีพฤษภ ก็ต้องดีใจนะคะ เพราะว่าการงานนะคะจะมีผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนที่ผ่านมานะคะ ก็ยังไม่เด่นชัดแต่พอมาประมาณปลายปลายเดือนกันยาทุกอย่างค่ะ ราบรื่นไปหมดทุกเรื่องเลยนะคะ การงานถือว่าไม่เสียหายอะไร แต่ขอเตือน ชาวพฤษภอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องการงานนี้นะคะ เวลาใครนะคะมาให้เราทำอะไรให้คิดพิจารณาให้ดีๆค่ะ ให้มีสติค่ะ อย่าไปหลงคำชมของใครนะคะ เพราะเดี๋ยวจะโดนหลอก ให้ทำงานแล้วเราจะต้องมาเจ็บใจในภายหลังนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเหรอคะสำหรับคนราศีพฤษภนะคะ เดือนกันยายนไม่เสีย แต่เห็นไหมมีแต่อีกแล้วนะคะ แต่ต้องให้ระวังค่ะ มีเกณฑ์จะต้องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ กับลูกหรือสมมุตินะคะ ถ้าคนราศีพฤษภเป็นผู้หญิงก็คือพ่อกับลูกจะทะเลาะกันเรื่องการเงิน หรือถ้าเป็นดวงของผู้ชาย แม่กับลูกจะต้องมีการทะเลาะกันเรื่องการเงินฮะก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ มีอะไรค่อยๆคุยค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จิลามองเห็นก็คือว่า ช่วงประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไปเลยนะคะ ไม่ว่าคนชาวราศีพฤษภหรือว่าลูกนะคะ ขับรถขับราให้ระวังค่ะ ระวังอุบัติเหตุ หรือระวังเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรกลนะคะ ให้ระวังนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับอุบัติเหตุ
ส่วนคนราศีพฤษภเองนะคะ ก็ต้องให้ระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เรื่องอะไรบ้างล่ะคะ ก็ ไซนัสนะคะโพรงจมูกนะคะ อวัยวะเพศ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมดลูกนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คืออวัยวะเพศนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ไปหาหมอรักษานะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ จากคลิปนี้นะคะจิลาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าราศีพฤษภนะคะ จะเอาคำพยากรณ์ของจิลาไปปรับใช้ให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ